โอเคครับคนดูเราอยู่กับเกม อาร์ โอ วี นะครับวันนี้เราจะมาสอนเล่นปลาหมึกใน ห้า นาทีนะครับผม ปลาหมึกครับก็เดินมาเลน carry เลยครับอันดับแรก carry กูก็ไปแลดอยู่ที่ไหนแกไม่รู้แม่งยังไม่มาสักทีเลยนะครับคนดูเราก็ ไม่รอแม่งละเคลียร์เลนแม่งก่อนเลยแล้วกันนะครับคนดูในเมื่อแม่งเดินมาช้าเราไม่สนใจเราไม่รอทางนั้น <laughs> อย่าไปหาทำตามนะครับเดี๋ยวจะโดนเพื่อนด่า <laughs> แล้วไม่สนใจนะครับคนดูจังหวะนี้โอ้โหตอดไฮยาเตะได้หน่อยนึง ซูเปอร์แมนเครื่องตกไปหนึ่งทีฟาร์ม creep ต่อสบายใจเฉิบโอ้โหนี่มันแก๊ก offlane ไม่ใช่แล้ว นี่ไงใส่มันใส่มันใส่มันปิดป้อมแล้วโอ้โห carry เราไม่ตามอ่ะคนดูเมื่อกี้ถ้า carry เราตามนะอาจจะได้นะแต่ carry เราไม่ตาม warp กลับบ้านเปรฟโอเคเลือดเต็มแล้วไปไฟต่อ อะไรกระทืบอะไรกระทืบไปเลย carry จ๋าวิ่งเร็วสิจ๋า สวยฟาร์ม creep แป๊บอืมสวยสวยโอ้ปรับปัดกูลงปัดลงมาทำไมเนี่ย หน้าจอเป็นเหตุสังเกตได้เอาดิเอาดิโอ้สามสามต่อสามต่อสองสามต่อสองซุปมันหิวซุปมันหิวใส่มันเออสวยนั่นแหละมาดิมาดิมาดิน้องสาวน้องสาวมาดิ อย่างว่านี้ยังไงครับอืมเราไม่ไหวแล้วเราวับกลับบ้านแบบ ตรงนี้แหละเออวับตรงนี้แหละ <laughs> หลวงพ่อกูแผ่บารมีใส่หน้าเอารอดไหมนะเรียบร้อยหลวงพ่อกูเรียบร้อยเลย เอาไอ้เหี้ยเหี้ยเตะไม่ตาย What the fuck ไป จังหวะนี้ต้องน้องหมึกไปสอดส่องไฮยาเตะก่อนไม่มีว่ะฟาร์มคลิปต่อ <laughs> ไม่สนโลก หมึก offlane หมึก offlane carry ไม่อยู่เราจะเป็นหมึก offlane <laughs> ใครมันมาแลดตีมังกรอยู่คนเดียวเนี่ย carry ไอ้สัตว์เอ้ยมึงมาแอบตีมังกรอะไรเนี่ยโอ้มึงไหวเปล่า กูรู้จักทรงแล้วเอ้ยสวยได้ตัวหนึ่ง เชื่อโดนลานมังกรโอ้ไม่ไหวเลยฟาร์ม creep ต่อ น้องหมึกน้อยต้องฟาร์ม creep นี่ไงนกเป็นของข้า ไฟมันไฮยาติอย่าไปกลัวอย่าไปหวั่นอย่าไปหวั่นเกรงเอาไอ้นี่ก็ได้เนี่ยหลวงพ่อแผ่บารมีใส่หน้ามันสิ เฮ้ย carry กู carry กูรอดไหมอุ้ยใส่ไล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 ่เลยไล่เลยไล่ซุปไล่ซุปไล่ซุป เอาเฮียซุปล้วงเอาเรียบร้อย มาดิด้วง เดี๋ยวกูจะส่งมึงกลับให้เป็นดักแด้เหมือนเดิมเลยวิไฮยาติมาวะไม่ทันเกือบโดนไปละ จังหวะนี้ฟาร์ม creep ต่อเป็นหมึก offlane อีกแล้ว <laughs> หมึก offlane หมึก offlane ไฮยาติมันห้าวแต่คนดูไฮยาติแม่งโคตรห้าวโอ้โหเยอะเกินเยอะเกินสามตัวโอ้ มันมาเยอะเกินไปวับกลับบ้านเป๊ป เอาไอ้เฮีย ไอ้แรดมันไม่ยอมให้เรากลับบ้าน เอาแม่งเลยอย่าไปหวั่นเกรงอย่าไปหวั่นเกรงต่อพลังอำนาจมืดอย่าไปหวั่นเกรงโอ้วับกลับบ้านแป๊บ ตรงกลางเขามีประเด็นเด็ดเจ็ดสี่อะไรกันเกิดขึ้นวะน่ะแล้วป่ากูไปไล่กระทืบป่าฝั่งนู้นแล้วเอายังไงป่ากูได้ไหมน่ะ รอดไม่รอดเออได้ตัวนึงเอาแล้วก็ตาย จังหวะนี้ยังไงครับป่าเขามีประเด็นกันทีมนู้น จังหวะนี้เราต้องเอาป้อมแล้วล่ะ อันติสองวิ ป้อมไม่สนโลกไล่กระทืบตีป้อมไปเพื่อนเออสวย สวยเป็นละ carry กูเดินลีลามากเลยเดินตามตูดไปตีมังกรอีกอะ carry กูแรดไปตีมังกรอีกแล้วคนดู ได้ไหมได้โอเคสวยไปเอาบนต่อ จะแวบ นี่ไงเคส offlane เป็นไงล่ะเพื่อนจะบวกกันเลนกลางกูไม่อยู่ <laughs> มาแล้วครับผมเคส offlane เปิดเลย fight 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 จังหวะนี้ต้อง fight ulti ใส่หนึ่งทีแล้วเพื่อนกูหายไปไหนหมดเพื่อนกูไปตี dark very good จังหวะนี้มัน fight แล้ว fight แล้ว fight แล้วไม่มีใครอยู่จังหวะนี้ยังไงใส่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  แผ่บารมีใส่มันหลวงพ่อโอ้โหได้มาหนึ่ง kill ครับจังหวะนี้ยังไงเลนกลางต่อที่เลนกลางได้ป้อมไปหนึ่งป้อมแล้วต่ออีกสองป้อม ต่ออีกหนึ่งป้อมปิดป้อมแล้วเพื่อนใส่เลยสองป้อมสวยแล้ว carry กูไปตีล่าง very good โอเคหลวงพ่อกูแผ่บารมีใส่หน้าไปแล้วโอ้โหเปิด ulti ไปใส่หน้าหลวงพ่อไปหนึ่งทีน้องหมึก น้องหมึกคุงเราต้องได้ล่างแล้วนะเพื่อนเราต้องได้ล่างแล้วเราต้องได้ล่างแล้วเออกูเตะเอาอุ้ยได้สามได้สี่โอ้ได้สี่แล้ว ได้ห้าโอเคได้ห้าตัวจบได้ป่าวะ น่าจะจบได้นะช็อตนี้ ไอ้เหี้ย ป้อมตี creep แรงเกินเอาลาวิวกูเตกอะไรวะ งงเตกงงเลยโอ้โหเอาใหม่รวมจบใหม่ก็ได้ หลวงพ่อกูไปฟาร์มไอ้ buff ฟ้าทีมนู้นมาแล้วครับจังหวะนี้เพิ่มเกาะให้หลวงพ่อไปหนึ่งทีแล้วอยู่ข้างบนน่าจะสี่ตัวนะเจอแรดหนึ่งตัวครับวิ่งใส่แรดเลยเราอะโอ้โหจังหวะนี้เลนกลาง creep เข้าโอ้โหไปฟาร์ม creep กลางก่อนแป๊บนี่ไงหมึก offlane สุด very good <laughs> หมึก offlane เอาเหี้ยเจอแรดแรดมึงมาดิมึงมาดิไอ้มวยไอ้มวยมึงเป็นมวยเหรอมึงเป็นมวยเดี๋ยวมึงเจอเดี๋ยวมึงเจอ เดี๋ยวมึงเจอมวยทะเลมวยทะเลมาดิมาดิมาดิเนี่ยมวยทะเลรู้จักเปล่าน้องชาย ลาวิวกูไปแล้วลาวิวกูดัน creep ล่างไปแล้วลาวิว offlane มาดิมวยทะเลพี่เนี่ยมวยทะเล เฮ้ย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 ป่ากูไปแล้วเว้ยป่ากูไปแล้ว เลนกลางครับจังหวะนี้น่าจะจบแล้วล่ะป้อมเนี้ย โอเค เฮ้ยยังจะ fight กันต่ออีกเหรอ ใจเย็นดิเพื่อน ulti ใส่มาแม่งเลยมาดิมาดิโอ้มันไม่เข้าเข้าไม่ได้วะไปช่วยโอ้ยได้สองว่ะโอ้ทีมทีได้สองตัว very good ได้สามไหมโอ้อด โอ้น้องหมึก offlane ทำไมอ่ะอ๋อแล้วก็ชนะ very good เอ้ยครับผมใครที่ชอบ คลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยแล้วกันนะครับผมใคร เอ็ม วี พี วะ อุ้ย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  support เอ็ม วี พี อุ้ยอุ้ยหมึก เอ็ม วี พี นะ งงนะ